สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้นะคะแอมจะมาพูดถึงสกินแคร์แบรนด์หนึ่งนะคะนั่นก็คือนี่เลยแบรนด์ Harf นั่นเองนะคะ ซึ่งช่วงที่แอมไปเชียงรายนะคะแอมพกแค่ 3 ตัวนี้ไปนะคะก็เอาอยู่นะแอมก็เลยอยากนำมาพูดนะคะ เนื่องจากแบรนด์นี้เนี่ยแบรนด์ Harf เนี่ยเขาจะไม่มีสารน้ำหอมนะคะ หรือว่าพาราเบนนะไม่ว่าคนจะผิวแพ้ง่ายนะหรือว่าผิวปกติเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะแล้วก็ช่วงที่ไปเชียงรายเนี่ยคืออากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะคะแล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยแดดจ้านะคือแดดร้อนนะคะแต่ว่าใช้พวกครีมกันแดดแล้วก็เซรั่ม booster เนี่ยคือไม่ทำให้หน้ามันระหว่างวัน หรือว่าไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสีนะก็เลยอยากนำมาพูดนั่นเองนะคะ แบรนด์นี้ที่แอมชอบนะแอมจะลงเป็นตัวนี้ก่อนนะคะนั่นก็คือเซรั่ม booster นั่นเองนะคะลักษณะขวดของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคือจะเป็นขวดเล็กๆนะคะแล้วก็เป็นน้ำแบบเหมือนเป็นเจลนะคะ สามารถแบบตบหน้าเหมือนน้ำตบหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ ขนาดของเขาเนี่ยคือขนาด 30 ml นะเดี๋ยวแอมจะซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆดีกว่าเนาะว่าเนื้อ texture เป็นยังไงนะจ๊ะไปดูกันเลย เนื้อเซรั่มนะคะก็จะเป็นแบบน้ำใสๆนะคะ ก็ไม่ได้แบบเหลวจนเกินไปนะคะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นในผิวนะ เป็นแบบนี้เลย โอเค กลับมาหน้าสดกันอีกแล้วนะคะ แอมก็จะมาลงตัวนี้ให้ได้ชมกันก่อนนะ เพราะว่าต้องลงเป็นตัวแรกนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือเซรั่ม booster นั่นเองนะคะ ซึ่งลักษณะน้ำเขานะก็จะเป็นแบบน้ำขาวๆเนาะอย่างที่แอมให้ดูไปแล้วนะคะทำแบบนี้นะ แล้วก็ตบไปที่บริเวณหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยลดพวกเมลานินนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสนะ รวมถึงให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ชุ่มชื่นนะคะ ซึ่งช่วงที่แอมไปเชียงรายนะแอมใช้ตัวนี้แล้วคือแบบผิวไม่แห้งไม่อะไรเลยนะคะ แล้วก็ไม่แพ้ด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาไม่มีน้ำหอมแล้วก็พาราเบนนะไม่มีนะคะ ตัวนี้นะ ก่อนหน้านี้นะคะแอมเปลี่ยนสกินแคร์นะใช้แบบพวกที่มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็สังเกตดีคือจะมีรอยสิวอยู่นะ เพราะว่าใช้พวกนั้นแล้วหน้าแบบไม่ไหวจริงๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีน้ำหอมนะก็เลยชอบนะคะ เนาะหลังจากที่แอมนะคะลงเซรั่ม booster ตัวนี้ไปแล้วเรียบร้อยเนาะแอมก็จะมาลงเป็นนี่เลยครีมกันแดดนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น Sunscreen BB นะคะซึ่งมี SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อที่แบบอาจจะขาวกว่าหน้านิดนึงนะคะแต่ว่าเวลาที่ลงรองพื้นไปเนี่ยไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสีเนาะเดี๋ยวแอมไปให้เพื่อนๆดูเนื้อนะเดี๋ยวจะ swatch ให้ดูที่หลังแขนนะคะไปดูกันเลย นี่เลยจ้าครีมกันแดดนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะตัวนี้นะคะเป็นเนื้อครีมแบบ BB นะช่วยปกปิดนะคะอย่างเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะรวมถึงมีครีมบำรุงนะคะอยู่ในตัว BB ด้วยนะเขาค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็ซึมเร็วนะรวมถึงไม่เป็นคราบด้วยนะคะเป็น BB Face นะคะแล้วก็ป้องกันแดดเนี่ย SPF 50 PA บวกบวกนะไม่ได้แบบเน้นแบบหน้าหนักหรืออะไรมากมายเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะก็จะทาไปนะคะ ตัวนี้จะดีนะ เพราะว่าเขาจะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็ไม่หนักเนื้อของเขาค่อนข้างที่จะบางเบานะคะแล้วก็ที่แอมชอบนะชอบแบรนด์นี้เพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมนะแล้วก็พาราเบนนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีเช่นกัน ไม่ว่าจะผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าผิวปกติเนี่ยก็สามารถใช้ได้เนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะเขายังมีสารที่ช่วยเพิ่มออกซิเจนนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยไม่แห้งกร้านนะเราจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นนะแต่ว่าเวลาที่แอมใช้เนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าหน้ามันหรืออะไรนะคะ คือไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสีด้วยนะตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีมอยเจอไรเซอร์ผสมนะคะแล้วก็วิตามิน B9 นะ anti aging ด้วยนะคะ ก็คือ ป้องกันทั้งริ้วรอยแสงแดดนะคะแล้วก็ช่วยปรับให้ผิวเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นนะแล้วก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นนั่นเองนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาจ้า โอเคหลังจากที่หนีไปแต่งหน้ามานะคะก็จะได้ลุคออกมาประมาณนี้นะคะก็เป็นลุคแบบสบายๆเนาะแล้วก็ช่วงที่แอมไปเชียงรายเนี่ยกลางคืนเนี่ยแอมต้องมีการบำรุงเป็นพิเศษนะเพราะว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเย็นมากๆนะคะแล้วก็ผิวแอมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบถ้าเจออากาศเย็นเนี่ยคือผิวจะแห้งนะแต่ว่าตัวที่แอมใช้นะคะจะเป็น night cream ของ Harf เช่นกันนะตัวนี้เอาอยู่นะเนื้อครีมไปดูเนื้อครีมกันเลยอ่ะเนื้อครีมของเขานะคะจะเป็นอารมณ์แบบทรีทเมนต์เข้มข้นนะคะช่วยบำรุงกลางคืนนะซึ่งมีสารสกัดนะคะมาจากเมล็ดลิทินนะคะจากประเทศฝรั่งเศสนะตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยรูขุมขนกระชับแข็งแรงนะคะแล้วก็เรียบเนียนนะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีกระบวนการหมักถั่วเหลืองนะคะจากประเทศเกาหลีนะก็จะช่วยซ่อมแซมนะคะผิวนะรวมถึงให้ผิวเปล่งปลั่งนะคะแล้วก็ดูสุขภาพดีนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นสกินแคร์นะคะที่แอมใช้แล้วแอมรู้สึกว่าโอเคเพราะว่าตัวแอมเองแอมเป็นคนที่แพ้น้ำหอมนะคือแอมพูดเลยนะแล้วก็แบบใช้ที่มีน้ำหอมเนี่ยไม่ค่อยได้นะเพราะว่าใช้แล้วแบบสิวจะขึ้นเลยนะคะใช้ไม่ได้เลยนะก็ตัวนี้นะคะที่แอมอยากนำมาพูดถึงนะเพราะว่าไปเชียงรายเจออากาศหนาวๆกลางคืนนะคะแล้วก็กลางวันเนี่ยเจอแดดแบบเปรี้ยงๆนะก็ยังเอาอยู่นะคะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อยากนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะเพราะว่าเผื่อมีเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่แบบผิวแพ้ง่ายนะคะหรือว่าอยากได้สกินแคร์ที่ไม่มีน้ำหอมนะก็ลองดูตัวนี้ได้นะคะสำหรับแบรนด์ Harf นั่นเองนะคะก็เป็นแบรนด์คนไทยเนาะสนับสนุนคนไทยนั่นเองนะจ๊ะแล้วตอนนี้เนี่ยแอมมี Facebook Fanpage แล้วนะคะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้าแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup_amy นะคะก็ฝากเพื่อนติดตามกันด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะสกินแคร์แบรนด์ Harf นะคะเดี๋ยวแอมจะใส่ช่องทางการซื้อไว้ให้ตรงนี้นะคะเพราะว่าแบรนด์นี้นะคะเขามีขายบนออนไลน์เนาะก็สั่งซื้อสะดวกนะคะแล้วก็ส่งแบบรวดเร็วทันใจนะจ๊ะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หมดเท่านี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะก็คอมเมนต์ลงมาบอกเลยจ้าแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย